ตอบแล้ว ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท บัตรคนจน บัตรพิการ เรื่องจริงหรือไม่ กระทรวงการคลังยืนยันแบบนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป
บาทนะครับล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะจ่ายได้ทันภายในเดือนกันยายนนี้สำหรับกลุ่มแรกนะครับแล้วก็ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้รัฐบาลจะมีการแถลงนโยบายแล้วครับก็ยืนยันนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขบางส่วนเป็นเงินสดบางส่วนเป็น wallet นะครับคุณจุลพันธ์ก็บอกนะครับว่าเนื่องจากว่ากระบวนการนั้นเสร็จค่อนข้างเร็วนะครับตอนแรกก็มีความกังวลว่ากระบวนการจะเสร็จหลังจากกลางเดือนกันยายนไปแล้วแต่เมื่อเราแถลงนโยบายได้เร็วและก็ยังมีเวลาเหลืออีกครึ่งเดือนนะครับก็คาดว่ากระบวนการทั้งหมดนั้นจะเดินหน้าได้ทันภายในเดือนกันยายนนี้และก็ยังยืนยันไทม์ไลน์เดิมนะครับสำหรับใครที่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็ให้ลงทะเบียนภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็รอลงทะเบียนครับตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนไปถึง สิบห้า ตุลาคมนะครับแล้วก็ยืนยันอีกเรื่องนึงนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในรายละเอียดของโครงการนะครับบางส่วนเป็นเงินสดบางส่วนเป็น wallet นะครับและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยากให้ทุกท่านติดตามข่าวสารกันแบบวันต่อวันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าเนื่องจากว่าเราจะมีการแถลงนโยบายเร็วขึ้นก็จะทำให้เราทราบรายละเอียดของโครงการ Digital Wallet เร็วขึ้นด้วยนะครับว่ากลุ่มแรกจะเป็นใครบ้างจะใช้จ่ายยังไงจะให้เงินยังไงจะอะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องรอแถลงต่อรัฐสภาก่อนนะครับหลังจากวันที่ สิบสาม กันยายนไปแล้วเราจะได้รับรายละเอียดแน่นอนนะครับรอกันอีกนิดนึงนะครับ
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ